สิบสอง ขนมที่น่าสนใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีทั้งขนมของเล่นของแถมด้วย อยากให้พี่กินอันไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา และในคลิปนี้ขนมอย่างแรกที่พี่จะกินตะดามไฮโยเจลลี่มีน้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มานะว่าอยากจะให้พี่กินแบรนด์นี้ ในที่สุดพี่ก็เจอ ซื้อมาจากร้าน ซี เจ พี่คิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะได้ลองกินกันแล้ว แต่นี่คือครั้งแรกของพี่นะที่จะได้กินไฮโยเจลลี่ดูเลย นี่เป็นลูกอมเคี้ยวหนึบกลิ่นบลูเบอร์รี่โคลาแล้วก็องุ่นนะ สีเขียวน่าจะเป็นองุ่น อืม อร่อย มีความเปรี้ยวนิดนึง อุ้ยอร่อยนะเนี่ย อันนี้ออกสีแดงๆชมพู เฮ้ย เฮ้ยนี่ก็อร่อย อุ้ยอร่อยอ่ะ ส่วนอันนี้ออกสีม่วงๆนะ ไม่แน่ใจว่าโคลาหรือเปล่า โคลาลูกอมเคี้ยวหนึบจริงๆ พี่ไม่ได้อวยนะ แต่ว่ามันอร่อยมากเลยเพื่อนๆหืม เคี้ยวหนึบเคี้ยวเพลิน ใครไปที่ซีเจนะ อย่าลืมไปซื้อไฮโยเจลลี่ อร่อย ยังเหลือขนมอีก สิบเอ็ด อย่างที่น่าสนใจ เดี๋ยวพี่จะพามาดูทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีอะไรแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะว่าอยากจะให้พี่รีวิวอันไหนก่อน เพราะว่าคลิปนี้พี่อาจจะยังมารีวิวได้ไม่ทั้งหมดทยอยทำรีวิวนะครับเพื่อนๆ อย่างอันนี้ก็คือจาจาโฮมนะในรูปแบบกล่องนี้เขาเขียนว่าโอเลี้ยงชมนา กล่องนี้พี่ซื้อมานะครับ ยี่สิบแปด บาท ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อมาจากที่ห้างบิ๊กซีอ่ะใครอยากให้พี่ต่อจาจานะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามา พิมพ์อีโมจิควายแล้วกัน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะอีโมจิกระบือ ใครอยากให้พี่รีวิวกล่องนี้อีโมจิกระบือมาจ้ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือชุดครัวไทยนะครับ หรือว่าไทยคุกกิ้งนะ อันนี้กล่องละ ยี่สิบเก้า บาท ซื้อมาจากบิ๊กซีเหมือนกัน ใครอยากให้พี่รีวิวชุดเครื่องครัว พิมพ์อีโมจิที่เกี่ยวกับเครื่องครัวนะ อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหม้อ เป็นไห เป็นจาน เป็นชาม อันนี้พิมพ์มาได้เลย อย่างต่อไปที่พี่ก็อยากจะกินเลยนะ ก็คืออันนี้เพื่อนๆ พี่ได้มาสองอันนะ เขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาเป็นแยมโอแยมเพื่อนๆหนึ่งแถมหนึ่งนะ พี่ซื้อมาราคา สามสิบห้า บาท ก็ตกอันละ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับเพื่อนๆ โอ้ให้ดูนี่ กินให้หมดนะเสียดาย <laughs> นี่นะจ๊ะด้านในเป็นแบบนี้ ดูบิสกิตแทงเฮ้ยเขามีข้อความด้วย นี่นะ cat ที่แปลว่าแมวแล้วก็นี่เซเมียว <laughs> ให้พูดคำว่าเหมียวนะจ๊ะ และนี่จ้ะจิ้มช็อกโกแลตไปแบบนี้ อุ้ยดูดิ ดูช็อกโกแลต ยัวยัวปะล่ายัวยัวปะล่ากินแล้วนะ กรุบกรอบ เฮ้ย อันนี้ก็ดีเฮ้ยอร่อย อร่อยเลย ยันยันบิสกิตแท่งนะครับกับครีม dip รสช็อกโกแลตนะครับตราเมจินะอืมอร่อยจริงอืมแต่ละอันไม่เหมือนกันนะอย่างอันนี้ rabbit ที่แปลว่ากระต่ายนะครับ B A T bat แปลว่าอะไรใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับว่า bat แปลว่าอะไรและพอเป็นขนมแท่งแบบนี้สองอันพี่ก็ชอบเอามาทำเคี้ยวนะจ๊ะอย่างเงี้ย <laughs> อร่อย โอ้โหดูดิช็อกโกแลตแบบแน่นๆแน่นๆแน่นๆ อันนี้ก็ดีมาจากคลิปนี้ยังไม่จบเพราะว่าพี่จะพามาดูซูชิ gummy candy นะอันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทซื้อมาจากห้างท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลจันทบุรีเนาะแล้วก็ยังมีอันนี้อันนี้น่ากินไหมเป็นขนมที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะราคา สามสิบเก้า บาทและอันนี้พี่เจอมาจากในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ใครเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์บ้างพี่ชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยนะถ้าเพื่อนๆชอบดูคอมเมนต์มาหน่อยว่าชอบภาคไหนบัตเตอร์เบียร์นะครับเพื่อนๆเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบกลิ่นบัตเตอร์เบียร์แฮร์รี่พอตเตอร์นี่นะน่าจะเป็นของลิขสิทธิ์ด้วยวิงกาเดียมเลวิโอซาเฮ้ยมันลอยได้ กินไม้กายสิทธิ์ก่อน <laughs> มาดูกันมาดูกันเป็นแบบนี้นะเหมือนกันทุกเม็ดเลยเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบกลิ่นบัตเตอร์เบียร์พี่จะเมาหรือเปล่าเนี่ยกินเบียร์เบียร์จริงเปล่า อืม มันคือกลิ่นเบียร์เหรอเนี่ยแต่มันเคี้ยวหนึบมากเลยนะอืม อืม โอ้ยอันนี้ก็เคี้ยวหนึบอร่อยมันจะออกรสชาติหวานๆนะเพื่อนๆ อืม หนุบหนับหนุบหนับอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่จะปิดท้ายด้วยซูชินะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวมาดูทั้งหมดก่อนนะครับมีอันนี้ที่พี่เอามาจากในร้านแม่นะครับเป็นลูกอมหัวกะโหลกนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราเอาอันนี้ใส่ลงไปนะครับแล้วกดมันจะมีไฟด้วยและยังมีอันนี้ที่พี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับก็คือเยลลี่โครงกระดูกของเพลมอนะอันนี้ส่วนอันนี้เป็นผีของ Excel อันนี้เป็นผีของเพลมอและอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นช็อกโกแลตห่อนี้ ยี่สิบห้า บาทนะและนี่กังหันลมของ Lucky Twin นะเพื่อนๆอันนี้ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันอยากจะให้พี่รีวิวอันไหนนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังเหลืออีกหลายอย่างที่พี่ยังไม่ได้รีวิวเลยคอมเมนต์กันเข้ามาก่อนนะเพราะว่าพี่มีขนมเยอะมากเดี๋ยวจะเอามาทยอยรีวิวเรื่อยๆเลยและเราจะปิดท้ายไปด้วยอันนี้นะครับวิชิชี่อ่านว่าวิชิชี่ซูชิ gummy candy white peach นะครับเป็นกลิ่นพีชราคา ยี่สิบห้า บาทนะจ๊ะห่อนี้ซื้อมาจากร้านท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะที่ห้างจันทบุรีดูรูปก่อนดูรูปข้างในจะเป็นซูชิหรือเปล่า ข้างในเป็นซูชิเลย นี่เหมือนกันทุกอันเลยนะครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นแบบนี้เหมือนกันหมด ให้มาเยอะอยู่นะ ทั้งห่อนี้ ยี่สิบห้า บาท หอมกลิ่นพีชมาก อุ้ยไม่เหมือนกันว่ะ มีอันนี้มีแปลกๆ อันนี้ก็จะเป็นกลมๆนะ นี่รูปทรงไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ลองเลย เยลลี่หนึบหนับหอมกลิ่นพีชมาก หอมมาก หอมกลิ่นพีชเลย และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ยังเหลือขนมอีกเยอะเลยนะครับ อยากจะให้พี่รีวิวจาจาโฮมอันนี้นะครับ กล่องนี้พิมพ์อีโมจิควายกระบือ หรือว่าวัวมาละกันนะ ไม่แน่ใจว่ามีอีโมจิกระบือหรือเปล่า แต่ถ้าอยากจะให้พี่รีบรีวิวชุดครัวไทยอันนี้นะจ๊ะพิมพ์มาได้หมดเลยนะ อุปกรณ์ในครัวหม้อไหกระมัง <laughs> ถ้าเกิดว่ามีอีโมจิพวกนี้นะ เกี่ยวกับชุดเครื่องครัวคอมเมนต์มาเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นเครื่องครัวจริง ๆ หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวีดัสสวัสดี ช่วงนี้วันหยุดยาวไปเที่ยวไหนกันบ้าง